พี่ ช่วยผมด้วย
เฮ้ยน้องมอสดูใช่น้องมอสเปล่า
ช่วยผมด้วยผมโดนยิง
ฮะ
โอ้ย
น้องมอสบอกว่าน้องมอสเนี่ยโดนยิงนะครับพี่ๆ
โอ้ย
เราเข้ามานี่ได้ไงอ่ะ
ช่วยผมด้วย
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆนะกลับไปนั่งห้างกันนะครับผมกลับไปนั่งดูสัตว์นะครับก็วันนี้ผมก็ได้เข้ามาคนเดียวนะครับตอนนี้ ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะนี่เลยนะทุกคน ป่าที่นี่เนี่ยก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับผม ต้นไม้ต้นเล็กต้นใหญ่นี่เพียบเลยนะครับ นะวันนี้ผมจะลองไปนั่งดูนะครับไปนั่งส่องสัตว์ด้วยนะครับไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจออะไรบ้างนะก็โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปเลยดีกว่าผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเลยดีกว่าผมไป นี่เลยนะครับพี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยก็ได้เข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะ ไม่รู้ว่าห้างที่ผมจะไปเนี่ย มันยังนั่งได้อีกหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมจะต้องหาก่อนนะเพราะว่าห้างเนี่ยมันอยู่บนต้น มะม่วงป่านะครับ ผมมาเนี่ยก็ ไม่มืดไม่เย็นนะประมาณ 10 โมงนะครับผม ผมไม่ได้มานอนนะครับผมแค่จะมานั่งส่องสัตว์นะ มานั่งเปลี่ยนบรรยากาศนะในป่า ผมคิดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละทุกคน เพราะว่าห้างเนี่ยอยู่บน ต้นมะม่วงนะ ไป เดี๋ยวผมต้องมองหาดูต้นมะม่วงด้วยนะว่าอยู่ไหน ไม่รู้ว่าผมเนี่ยมาเลยยังนะครับ แล้วก็ต้องบอกพี่ๆเลยนะว่าที่นี่เนี่ยยุงเยอะมาก เฮ้ยทุกคน เดี๋ยว ผมเจอห้างแล้วนะ นู่นนะเจอต้นมะม่วงแล้ว ผมได้ยินเสียง เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงคนเดิน นะ พี่ๆได้ยินปะ นี่เลยนะทุกคน นี่นะไม่รู้ว่าบนห้างเนี่ยเรายังนั่งได้หรือเปล่านะครับ ก็วันนี้ผมมาแบบ อันนี้เลยผมไม่ได้มาทำอะไรกินนะ แต่ว่าผมเนี่ยก็กินข้าวมาจากบ้านแล้วแล้วก็เอาของกินมาเล็กน้อยนะครับ เหมือนไม่มีเสียงคนเดินเลยนะครับพี่ๆครับ ทุกคน มันเหมือน มีเสียงเดินแล้วก็มีอะไรไม่รู้เยอะแยะ แต่ว่านกเนี่ยคือมีเยอะมาก นะครับ นี่ห้างของเรา ผมเนี่ยไม่ได้มา เกือบจะเดือนหนึ่งแล้วนะครับทุกคน ดูห้างดิ เฮ้ย ไม่รู้ว่าเราเนี่ยยังขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย ขึ้นบนห้างกันเลยดีกว่าครับผมไป โอ้ห้างขึ้นยากมาก ก็โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาอยู่บนห้างแล้วนะห้างเนี่ยก็ยังพอนั่งได้อยู่นะครับ สองคนสามคนเนี่ยก็ยังนั่งได้นะ นี่บรรยากาศบนห้างนะ เสียงเนี่ยคือแบบเสียงนกร้องเยอะมากนะเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับผม พี่ได้ยินเสียงไหมนกคือแบบเยอะมากเลยนะ มา ก็โอเคทุกคนไม่รู้ว่า วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะ เจออะไรบ้างนะครับผมเพราะว่าห้างที่นี่เนี่ยอันตรายมากแล้วนะ บางทีเนี่ยผมมาก็ มีอะไรนะมียายแก่เนี่ยกวักมือเรียกนะครับผม ไม่รู้ว่าผมจะเจอเปล่านะ ก็ต้องมาแบบ มานั่งดูกันเลยนะครับผม แต่ว่าบรรยากาศเนี่ย อากาศเย็นนะที่นี่อากาศเย็นมาก ไม่ค่อยร้อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูห้างนะครับผม นี่นะครับทุกคน ห้าง คือแบบห้างก็ยังพอนั่งได้อยู่นะ นี่ยังแข็งแรงอยู่ ห้างเนี่ยก็หลายเดือนแล้วนะอยู่ได้นานมากเลยนะ ห้างเนี่ยก็จะเป็น เพื่อนเบิร์ดเนี่ยมาสร้างนะ แล้วก็พี่ตั๊กเนี่ยก็มาต่อเติมนะครับผม เฮ้ย ทุกคน ผมได้ยินเสียงคนเดินนะ ผมได้ยินเสียงแต่ข้างล่างแล้วนะครับผม ทุกคนได้ยินเสียงเดินไหมครับ คือมันมีเสียงเดินในป่า ลองดูดิ ได้ยินปะทุกคนได้ยินปะ ไม่รู้พี่ในกล้องเนี่ยจะได้ยินเปล่านะ แต่ว่า ผมฟังด้วยหูเปล่าเนี่ย เราได้ยินเสียงชัดมาก เดี๋ยวผมลืมบอกพี่เลยนะครับว่า วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มามือเปล่า ผมได้เอาหนังกระติกมาด้วยนะ นี่นะ หนังกระติกนี่ก็เป็น PFC นะส่งมาให้ผมนะเพื่อป้องกันตัวนะครับผม นี่ก็น่าจะเป็นลูกตะกั่วอาคมนะมี ไม่กี่เม็ดนะครับผม แล้วก็มีของกินเล็กน้อย นี่ มันมีของกินเล็กน้อยนะ วางไว้นี่ แมงหวี่เนี่ยเยอะมาก ดูแดดดิทุกคน ทุกคน เสียงเดินมันมาอีกแล้วอะ นะทุกคนได้ยินป่ะ ดูนี่มีคนเดินใต้ห้างเราปะ เมื่อกี้เนี่ยพื้นที่ผมเต็มนะ ผมเนี่ยได้ยินเสียงคนเดินใต้ห้างนะครับ ผมเนี่ยพยายามมองก็มองไม่เห็นนะทุกคน นะ เดี๋ยว ใครอะ ไม่ใช่แล้วทุกคน ได้ยินปะ ถ้าเป็นสัตว์ป่าเนี่ย เรามองเราก็เห็นแล้วนะทุกคนแต่ว่า เรามองเนี่ยเรามองไม่เห็นนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงตัวอะไรเดินนะครับผม นั่น แวะ ถ้าเป็นสัตว์ป่าเนี่ยเรามองเราก็เห็นแล้วนะ รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีแล้วนะทุกคนครับ โอเค เสียงเงียบลงไปแล้วนะ เดี๋ยวเราเนี่ยมา นั่งพักกันก่อนนะ เพราะว่าผมเดินมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับ กว่าจะถึงห้างตรงนี้นะ ผมเดินมาตั้งแต่9 โมงแล้วนะ9 โมงมาถึงนี่ก็ประมาณ 10 โมงครึ่งจะ 11 โมงแล้วนะครับผม ก็มีขนมนะ เพราะว่าข้าวเนี่ยผมก็ได้กินมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย มา นั่งพักผ่อนกันเลยดีกว่ามานั่งเล่นนั่งกินขนมกันก่อนเลยดีกว่าครับผม ถ้า มีอะไรที่ผิดปกตินะเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาถ่ายให้ดูนะแล้วก็ถ้าผมเจอสัตว์อะไรผมก็จะมาถ่ายพี่ๆดูนะครับผม โอเคครับผม อากาศร้อนวันนี้ต้องกินเย็นๆหน่อยนะทุกคนนี่ ไอเสียงที่เสียงเดินเมื่อกี้นะผมไม่ได้ยินแล้วนะไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงอะไรนะครับผม เนี่ยได้ยินเสียงตั้งแต่ผมมาถึงห้างแล้วนะผมได้ยินเสียงคนเดินรอบๆป่านะทุกคน แต่ว่าผมเนี่ยพยายามมองก็มองไม่เจอนะ ถ้าเป็นสัตว์ป่าจริงๆอ่ะเรามองเนี่ยเราต้องเห็นแล้วนะทุกคน มีลมหน่อยๆนะแล้วก็เสียงนกเนี่ยคือแบบเยอะมากนะที่นี่ มันเหมือนแบบลูกไม้สุกนะทุกคนแบบต้นไทรสุก แต่ไม่รู้ว่าสุกที่ไหนนะนกเนี่ยเต็มเลย เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงคนกระทืบเท้านะ ที่นี่อากาศดีมาก ทุกคน ผมได้ยินเสียง เฮ้ย
โอ้ย
ทุกคน
โอ้ย
ใครวะนั่นน่ะเดี๋ยว ผมขอถ่ายกล้องหลังก่อนนะครับ
พี่ ช่วยผมด้วย
เฮ้ยน้องมอสดู
โอ้ย
ใช่น้องมอสเปล่า
ช่วยผมด้วยผมโดนยิง
ฮะ
โอ้ย
น้องมอสบอกว่าน้องมอสเนี่ยโดนยิงนะครับพี่ๆ
โอ้ย
แล้วเข้ามานี่ได้ไงอ่ะ
ช่วยผมด้วย ผมหิวช่วยผมด้วย
ทุกคน เขาบอกเขาหิวแล้วก็โดนยิงด้วย ใช่น้องมอสเปล่า
โอ้ยช่วยผมด้วยผมหิว โอ้ย
ทุกคนเมื่อเช้าเนี่ยน้องมอสเนี่ย ยังอยู่บ้านพี่จินดาเลยนะครับ อ้าวแล้วน้องมอสมาได้ไงอ่ะ อ้าวตื่นแล้วตัว
ช่วยผมด้วย บอยมึงช่วยกูด้วย
ทุกคนดูดิ ไม่ใช่น้องมอสละเพราะว่าน้องมอสเนี่ย พูดไทยไม่ชัดนะ ไปอย่ามายุ่งกับผมนะทางใครทางมานะ
ลงมา จะฆ่ามึง
ไปไปไปทางใครทางมัน เฮ้ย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  ไปเลยนะ
ลงมา
ไปทางใครทางมัน ไม่ไปผมยิงกันนั่งกระติกนะ พี่เจอไหม ทีแรกนะผมก็คิดว่าน้องมอสนะแต่ว่าไม่ใช่
ลงมา
ไป ผมยิงไปเม็ดหนึ่งนะทีแรกมี4 เม็ดนะครับพี่ๆครับ เข้าไปไป เข้าไปในป่านู่นแล้วนะ ทางใครทางมันนะ อย่ามายุ่งกับผม เมื่อกี้ผมยิงไปโดนทีหนึ่งนะเต็มเต็มท้อง ถ้าเป็นน้องมอสจริงอ่ะคือทุกคน น้องมอสเนี่ยจะ พูดไทยไม่ชัดนะครับผม นะ น้องมอสเนี่ยจะพูดไทยไม่ชัดนะเมื่อกี้เนี่ยเหมือนมันจะขึ้นห้างผมเลย ผมเอะใจตั้งแต่ผมเข้ามาแล้วนะ ตั้งแต่มันเดินเข้ามาแล้วมันบอกว่า มันโดนยิงนะครับ แล้วทีนี้มันหิว โหทุกคนเอาไงดีเนี่ย กระสุนอาคมผมเนี่ยก็เหลือ2 เม็ดเองนะ โหเมื่อกี้นั่งกระติ๊กนะผมยิงโดนเต็มๆเลย หายไปแล้วนะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว จะลองนั่งรอดูอีก สักพักหนึ่งนะว่ามันจะออกมาหรือเปล่านะ แต่ว่าเมื่อกี้นะผมก็ยิงโดนแล้วนะครับผม โอเคทุกคน เรามานั่งดูกันอีกรอบหนึ่งเลยดีกว่าครับ ทุกคน มันมาอีกแล้วนะ หรือว่าสมิงจะแปลงกายเป็นน้องมอสอะ ไปไปไปอย่ามายุ่งกับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป ไป ไปเลย มันขึ้นห้างไม่ได้นะทุกคน ไม่ไปผมยิงอีกนะ ไหนแล้ววะ ต้องการอะไรอ่ะ
ลงมาหากู กูหิว
ไปอย่ามายุ่งกับผมนะทางใครทางมันนะครับ
ลงมา กูหิว
ทุกคนดูดิมันชี้หน้าผมแล้วก็ให้ผมลงไปนะ
กูจะฆ่ามึง มึงลงมา
ไม่ไปใช่ไหม เดี๋ยวทุกคน ขอตั้งกล้องก่อนนะ มันไม่ไปนะครับ ไม่ไปใช่ไหม แป๊บนึงตั้งกล้องยากมากเลย ให้มันรู้ไปเลย มากระสุนผมเหลือ2 เม็ดนะ ไปเลย ไป ทุกคนดู มันดิ้นใหญ่เลยนะ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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 เหลือเม็ดสุดท้ายนะทุกคนมา ไป เมื่อกี้มันดิ้นใหญ่เลยนะ มันวิ่งเข้าไปในป่าแล้วนะครับพี่ๆครับ ชัดเลยนะสมิงเนี่ยแปลงกายเป็นน้องมอส แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยน้องมอสเนี่ยอยู่บ้านพี่จินดานะไม่ไปไหนนะครับผม ผมมาเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกน้องมอสด้วยนะว่าผมเนี่ยจะมานั่งที่ห้างตรงนี้นะ เมื่อเช้าเนี่ยน้องมอสไม่ได้ใส่เสื้อแบบนี้นะครับทุกคนน้องมอสใส่เสื้อสีแดง เมื่อกี้ผมเอาหนังสติ๊กยิงแบบเขาดิ้นชักตรงนี้เลยอะ เอาไงดีครับพี่ๆครับ ตอนนี้คือแบบ สถานการณ์ตอนนี้น่ากลัวมากเลยนะอีกอย่างผมมาคนเดียวดีนะที่ผมเนี่ยพกหนังสติ๊กมาด้วยนะ แล้วกระสุนเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่านะในกระเป๋า เดี๋ยวผมลอง หาดูนะครับผม ทุกคนมีอยู่เม็ดหนึ่ง โหโชคดีมากเลยนะ ดีนะทุกคนที่ยังมีเม็ดหนึ่งอะ เพราะว่าในถุงเนี่ย มันหมดแล้วนะครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามานั่งดูกันอีก ครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ไม่รู้ว่า เขาจะออกมาหรือเปล่านะ จะนั่งดูสักพักใหญ่ๆเลยนะครับผม ถ้าไม่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะ รีบลงจากห้างแล้วก็รีบเดินทางกลับบ้านนะจะกลับดูว่าน้องมอสเนี่ย ได้มาหาผมจริงหรือเปล่านะครับ ผมจะโทรหาพี่ดาก็ไม่ได้นะเพราะว่าที่นี่นะสัญญาณไม่มีสักนิดเลยนะครับผม โอเคทุกคน ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับไอ้สมิงตัวเมื่อกี้เนี่ยก็ไม่มาแล้วนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเอาหนังกระติกเนี่ยยิงโดนไปเต็มๆเลยนะโดนไป 2-3 ทีนะครับผม มันน่าจะเจ็บหนักแล้วนะเพราะว่ากระสุนผมเนี่ยมันเป็นลูกตะกั่วลงอาคมนะครับผมมันเป็นเม็ดตะกั่วนะ คือแบบที่ผมยิงนะคือเขาชักแบบ ชักดิ้นเลยนะครับผม ก็ผมเนี่ยนั่งดูได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะลงเดินทางกลับบ้านนะครับผมก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปเลยนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม ไม่รู้ว่าผมลงไปเนี่ยผมจะเจอมันหรือเปล่านะถ้าเจอนะเดี๋ยวผมจะถ่ายพี่ๆดูนะครับผม แต่ว่ากระสุนเนี่ยผมยังมีอีกเม็ดหนึ่งนะ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม